โอปลาย ไอ้ยะ ไปไหนใบหู ใบหูเขาอยู่ไหน หน้ามันเขี้ยววันวันวันนี้เล่นดีนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบดีดดีดคึกคักด้วยนะเล่นแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะ มีฟันหรือยังนะน้องบาลันมีฟันหรือยังอ้าปากหน่อยเร็ว อ้าปากหน่อย อุ๊ยอุ๊ย ไปช่วยเชฟนั่นไปไปช่วยไปช่วยเชฟให้กำลังใจเชฟนั่น ช่วยเชฟทำงานนั่นนะไปช่วยเชฟทำงานนั่นเด้อ ไป ช่วยเชฟทำงานตรงนู้นเด้อนะเชฟอยู่ตรงนู้นคนเดียว ไปช่วยควาญทำงานเร็วเร็ว เร็วช่วยควาญทำงานหน่อย แล้ว นะไปตรงนู้นก็มันต้องมากวนเลยนะดี นะ <laughs> โอ้ยฟังภาษารู้เรื่องบอกให้ไปช่วยทำงานก็ไปละแต่ดูเหมือนไปกวนมากกว่า <laughs> โอ้ยดูไอ้น้อยๆ เอาละ นะ <laughs> พูดรู้เรื่องได้ไอ้น้อยๆไอ้เจ้ย มาเพ่มาเร็วมาเพ่ มาเร็วเร็วนะไม่กวนเชฟแล้วมาเพ่เร็วเร็วไม่กวนควาญแล้วเร็ว บอกให้ไปก็ไป น้องบาลานมาเพ่เร็ว น้องบาลานน้องบาลาน มาเร็วมาเร็วดิ คิดถึงจังเลยเร็วมาเพ่เร็วคิดถึงจังเลยบาลานอยู่ไหนนะ บาลานบาลาน นี่นี่ มาเพ่เร็วมาเพ่เร็วมาเพ่ นี่ อ๋อนี่ ไม่รู้ว่าสนุกอะไรนะนั่งอยู่ตรงนั้นเออ นั่งอยู่ตรงนั้น สวัสดีนะครับสวัสดีคุณปันนะครับสวัสดีคุณสายหยุดนะครับ นี่ มีเด็กไปช่วยให้กำลังใจพ่อๆเขาทำงานด้านนู้นนะครับนี่ ให้กำลังใจไม่หยุดเลยให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องนะครับ Naughty little boy นะ Baran he's very good obedience when told him to go to assist and go to help his mahout นะ to chain up his mahout นะ when he untie the rope the chain over there โอ้โห นะบาลันไปกวนไปแกล้งพี่เชฟอะ น่ารักน่ารักเลย ติดติดติด นะในช้างของเอ่อในในช้างที่ในศูนย์เรานะครับถ้าพอน้องช้างเขาอายุสามขวบเนาะกินนมแล้วก็ช่วงนั้นที่จะใกล้หย่านมเนี่ยเราก็จะทำการพาน้องช้างนะครับไปฝึกนะเรียนรู้คำสั่งเรียนรู้การยกแข้งยกขาเนาะนะเรียนรู้การอยู่กับคนเรานะครับเรียนรู้การอยู่กับมนุษย์เรานี่แหละนะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยในเรื่องของสุขภาพเนาะเราก็ไม่รู้ว่าบางทีช้างเขาเจ็บป่วยอะไรยังไงบ้างนะครับทีนี้พอเขาเจ็บป่วยเนี่ยอย่างอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็เหมือนเป็นการฝึกเขาไปในตัวเนาะที่ข้อข้อข้อขาของเขานะครับที่เราจะมีการ ติดที่เป็นอุปกรณ์เป็นคล้ายๆกับสายยางนะครับให้น้องเขาคุ้นชิน นะเพื่อบางครั้งเนี่ยเราต้องมีการมัดเชือกบางครั้งเราต้องมีการมัดโซ่บ้างนะครับถ้าน้องช้างเนี่ยเขาไม่รู้เลยนะครับเขาจะไม่ยอมนะแล้วบางทีเขาจะยกแข้งยกขาอาจจะเตะได้ก็จะเป็นอันตรายต่อพี่ควานต่อคุณหมอที่จะเข้าไปรักษานะครับดังนั้นการที่น้องช้างได้ฝึกเรียนรู้นะครับก็จะเป็นผลดีนะก็จะเป็นผลดีต่อตัวน้องช้างเองนะครับแล้วก็ต่อผู้คนรอบข้างด้วยนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมาเจอผู้คนได้นะหลากหลายนะครับเจอผู้คนได้หลากหลายนะ เจอผู้คนได้หลากหลายแล้วก็เวลาเจ็บป่วยแล้วก็เข้าหาได้ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับพอน้องช้างเขาชินแล้วเนาะน้องช้างเขาชินแล้ว นะเราก็จะมีการ ให้เขาเรียนรู้นะครับอย่างอย่างเหมาะสมเมื่อกี้นี่เดินไปเหมือนจะ ไป <laughs> กินนมคุณแม่แล้วเดี๋ยวเขาให้ไปกินนมคุณแม่ก่อน ตรงนี้นะครับมีคุณ บัวคำนะครับคุณบัวคำ คุณบัวคำนะครับ มีคุณบัวคำ นี่ครับอย่างช้างเราเหล่านี้ที่อายุเยอะเนี่ยนะก็ถ้ามีการรู้จักกับอุปกรณ์อะไรดีๆอย่างเงี้ยเนาะเขาเขาเขาก็จะจะจะทำให้การรักษาของเขาโรคหรืออาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ก็จะหายเร็วขึ้นอย่างเงี้ยอ่า แล้วก็การทำงานของทางควานทางคุณหมอทางทีมงานก็จะสะดวกมากขึ้นด้วยนะครับอ่าจะสะดวกมากขึ้น อันนี้จะเป็นอาหารโม่นะครับนี่ที่ ลุงมีนะลุงมีได้นำมาให้ หนึ่งกระบะเลยนะครับคุณยายบัวคำ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะป้าบัวกินอะไรนะครับ ในนี้มีอะไรบ้างเอ่ยลุงมีในนี้ เป็นอาหารเม็ดเหรอครับ แล้วก็อ้อยนะหลากหลายแล้วเราไปบดเป็นละเอียดนะครับ อันนี้นะ คุณปันบอกคุณคุณบัวบัวคำจะไม่คว่ำกระบะใช่ไหมครับ <laughs> นะนะคุณยายต้องไม่คว่ำกระบะนะถ้าคว่ำกระบะนี่คืออดเลยนะคุณยายนะยายบัวคำแข็งแรงนะครับ แข็งแรงแข็งแรงนะนี่ยังกินอาหารกินอาหารได้นะครับนะบารันวิ่ง entertain เมื่อกี้นี้น้องน้องไปเติมพลังนะครับ น้องน้องไปเติมพลังนะน้องไปเติมพลังพ่อพลายผมพยายามดูเมื่อกี้นี้ไม่ไม่เห็นหลังถ้าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งจนเมื่อกี้เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาก็อ้าวตกใจว่าทำไมอะไรนะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์มายืนอยู่ตรงนี้ แต่ว่าพ่อพลายแบบตัวเล็ก ที่ไหนได้เป็นอันนี้ เป็นอันนี้นะครับเมื่อกี้ที่มาปุ๊บนี่ที่ว่าเราตั้งโชว์มาดูเป็นจุดที่พ่อพลายยืนอยู่ โอเคนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะถือโอกาสนะครับเนี่ยจากที่ไม่เคยเข้าไปจับพ่อพลายเลยนะครับ วันนี้ผมเดี๋ยวผมจะไปจับงาก่อน จับงาพ่อพลายก่อน โอเคพ่อพลายขอจับหูหน่อยโอเค เราไปจับหูพ่อพลายนะครับ เห็นได้ขาวิบปลิวใช่ไหมอยู่ด้านบนอ่ะเดี๋ยวเราทำเหมือนคุณหมอบ้างเดี๋ยวขอดูฝีของพ่อพลายหน่อย ฝีอยู่ด้านนี้ <laughs> เมื่อกี้ เมื่อกี้ขึ้นมา เอ๊ะทำไมทำไมเหมือนตัวเล็กๆ นะพ่อพายก็อยู่ในวงล้อมนะครับ ของต้นโกศลนะครับนี่นะ มี มีต้นไม้มุธุยืนนิ่งมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นให้มุธุส่งเสียงกันสักหน่อยนะครับขอเสียงหน่อยเนาะถ้ามุธุตัวจริงแอบขึ้นมาดิจังหวะโบ๊ะบะมากนะครับ standee พ่อพลายก็มานะครับ เนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้เขาขึ้นขี่ด้านบนได้ไหมอ่ะแล้วแล้วแล้วคือพ่อพายก็อยู่กับหลักนิ่งๆด้วยนะครับ นี่พ่อพายก็มัดอยู่หลักนะ แต่เป็นถึงเป็น standee เราก็ต้องให้อยู่กับหลักนะครับ ตรงนี้ ขอจับหน้าผากหน่อย <laughs> ขอจับขอดูตาหน่อย <laughs> นี่เราได้เข้าใกล้แล้ว เราได้เข้าใกล้แล้วโอ้แอนกระดาษน่ารักขอกอดพ่อพายหน่อยอ่ะเดี๋ยวกอดเดี๋ยวเรากอดฝั่งนี้นะครับ <laughs> โอ้มีมดตอมมีมดตอมปัดก่อนมดตอมนะวันนี้ได้ <laughs> นิ่งๆจริง <laughs> เนี่ยดูตอนแรกนึกว่าพ่อพายอยู่ตรงนี้จริงๆนะเนี่ยเหมือนมากใช่ไหมนะคุณพี่นะฝากจุ๊บเหม่งด้วยอ่ะเดี๋ยวจุ๊บเหม่งพ่อพายหน่อย <laughs> สวัสดีครับจุ๊บเหม่งจุ๊บออนไลน์นะครับจุ๊บเหม่งนะพ่อพายละอันนี้นี่ส่งสูงได้ไหมพี่โรดส่งสูงได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย แกล้งถามแกล้งถามพี่ควานนะครับเนี่ยพี่ควานบอกได้อยู่ก้าเนี่ยส่งสูงนะครับ นะอยู่อยู่ด้านบนนะครับพ่อพายอยู่ด้านบนนะ มีทรายด้วยนะครับนี่ มีทรายด้วยนะ รอให้อะไรนะลีโอมือมือนะครับ นะมา <laughs> มาอยู่ใกล้ๆฮัลโหลนกขึ้นส่งสูงให้ดูหน่อย นี่จะให้ควานน้องนุกเลยขึ้นส่งสูง <laughs> นะ คิดถึงคิดถึงนะครับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะวันนี้แอดใกล้ชิดนะครับ ยืนแบบอยู่ใกล้ชิดเลยยืนอยู่ใกล้ชิดเลย เนาะไปเดี๋ยวยังไงก็ในส่วนของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เราก็รอฟังข่าวสารนะครับอัปเดตเนาะในส่วนของเรื่องของน้องมีนาด้วยนะครับนะมาเป็นกำลังใจร่วมกันนะครับนะเป็นกำลังใจร่วมกันนะครับ ถ้าเป็นตัวจริงนี่ได้วิ่งแน่นอนนะครับสี่คูณร้อยเป็นตัวจริงนี่สี่คูณร้อย แต่วันนี้ผมได้กอดพ่อพลายแล้วนะครับ โอเคบ๊ายบายศักดิ์สุรินทร์บ๊ายบาย เราต้องเป็นแบบนี้นะครับเออเราต้องเป็นแบบนี้ นะ โอเค